เนี่ยครับ โอ้โหสุดยอดมากครับท่านผู้ชม ผมไม่คิดว่ามันจะดกขนาดนี้นะครับ เนี่ยครับดูดิโอ้โหสุดยอดสุดยอดไปเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหเกินไปไหม เนี่ยครับดูดิ เนี่ย มันเป็นพริกที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับผมก็เลยบอกว่า ผมจะให้มันสุกนะครับแล้วผมก็จะเก็บเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกต่อนะครับเนี่ยครับ ดกมากครับโคตรดกเลยครับ แบบนี้ก็ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับว่าพริกมันดกขนาดนี้เลยเหรอครับท่านผู้ชมดูสิครับนี่ครับ ผมคิดว่ามันจะต้นเล็กๆนะครับแต่ว่าอันนี้มันต้นสูงนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพา ไปดูแปลงที่ผมกำลังจะเตรียมปลูกนะครับสำหรับพริกอันนี้ แทนแทนแทนและนี่ก็จะเป็นแปลงที่ผมกำลังจะทำการ ปลูกพริกนะครับ ที่ผมจะได้จากเมล็ดพันธุ์ที่มันขึ้นเองนะครับที่ผมถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับแปลงที่ผมกำลังจะเตรียมปลูกคือไอ้ที่ขาวๆนะครับผม อะไรวะ หว่านไอ้ ปูนขาวเพื่อ ลดค่า HP ในดินนะครับ ลดความเป็นกรดเป็นด่างนะครับก่อนนะครับนะครับ ผมกำลังจะเตรียมปลูกนะครับนี่ครับ รอชมผลงานต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ และนี่ครับสำหรับ ไฮไลท์ของงานครับคือคอกหมูผมนะครับ นี่เลยครับขี้หมูนะครับมันทำให้ต้นพริกสวยงามมากครับแล้วผมจะพาไปดู พริกข้างๆมันที่มันเกิดเองนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือผมไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ฉีดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับท่านผู้ชม คือมันสวยเองนะครับอันนี้คือแม่ผมเก็บไปแล้วนะครับแม่ผมเก็บไปแล้ว 3-4 รอบแล้วนะครับเนี่ย ครับมันเป็นพริกที่เกิดเองครับอ๋อ ตื้นนี่อย่างวะ นี่ครับลูกไก่ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ อันนี้จะเป็นพริกสายพันธุ์ต่างจากที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับ นี่ไงครับ นี่ครับไฮไลท์ของ การบำรุงพริกนะครับคือ ขี้หมูนะครับ เนี่ยครับขี้หมู ถ้าใครสนใจ อยากได้ลูกหมูสายพันธุ์ดีๆนะครับก็เชิญชมเชิญ มาจับจองได้เลยนะครับว่า จะได้อยากได้อะไรนะครับมันก็จะมีสายพันธุ์ ลาดไว้แล้วก็แลนเลสนะครับตอนนี้ผมก็เลี้ยงเป็นหมูสายพันธุ์2สายอยู่นะครับ2สายแล้วถ้าใครที่อยากจะได้แม่พันธุ์ดีๆไปไว้ในคอกนะครับก็ ทักสอบถามกันได้นะครับผมนี่ครับ หมูก็เยอะนะครับ ต่อไปนะครับ โปรเจกต์ต่อไปนะครับเป็นพริกนะครับที่จะเตรียม นี่ครับ อันนี้คือพื้นที่ที่ผมกำลังจะเตรียมปลูกนะครับ ว่าจะได้ผลหรือไม่ รอติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ จะเป็นหัวข้ออะไรนั้น เชิญเตรียมรับชมได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม